นี่เป็นพ่อเขา
โอ้ พ่อก็ใหญ่
พ่อก็ใหญ่คือกัน ฟัง
โล
อาหารก็ให้โปรตีนสิบหกเปอร์เซ็นต์
อืม
สิบหกเปอร์เซ็นต์ก็พอแล้วครับไม่ต้องไปให้หลาย
โอ้ สองเดือนได้ส่ำนี้นี่ถือว่าใหญ่อยู่เดะครับ
ครับ ครับใหญ่ใหญ่อ้วนดี
ครับ วิถีพงทอนครับ มื้อนี้มา เบิ่งหนูครับ มาเยี่ยมฟาร์มอ้ายครับ มา ถือโอกาสมาศึกษาเรื่องหนูนำครับ แล้วก็ มาเอาหนูนำอ้ายไปขายใส่สงกรานต์นำ เดี๋ยวเป็นจั่งใดเราพาไปชมนะครับ โอ้ นี่ครับ มาฮอดแล้ว นี่ครับ มาชมฟาร์มอ้าย
หนู
โอ้ หนู พุกยักษ์ครับ
นี่ครับนี่
หนูพุกสายพัฒนาไว้
พัฒนาครับ
นี่ครับ
ไปพัฒนา
อายุหลายปานใดแล้วอ้ายนี่
ตัวนี้น่าจะ ท่านพ่อปีหรอครับ ท่าน พัฒนาคักกด
<laughs> นี่ก็สิเท่าใดครับ โล
ตัวนี้โลโลซีครับ
โลสี่ครับ โอ้ ถือว่าใหญ่อยู่นะครับ
โลซี ตัวนี้ที่เป็นลูกลูกเขาเดี๋ยวผมจะเอาพ่อให้เบิ้งก่อนนี่
หนู สายพัฒนาครับ
พ่อเขากัน นี่นี่ละ
นี่ครับ
นี่เป็นพ่อเขา
โอ้ พ่อก็ใหญ่
พ่อก็ใหญ่ขึ้นกัน
แม่นี่ยักษ์บ่ครับ
แม่ก็ รุ่นโลเนี่ยครับรุ่นแม่มันนี่
อืม
ท่านมีกับพ่อใจแล้วแม่โลหนึ่ง
โอ้ ใหญ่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  แต่รุ่นพ่อยังส่ำนี้เนาะ รุ่นลูกสิส่ำใด
กับพัฒนาเล่นๆไปครับ
ซุมอั่น อาหารเราให้แบบใดอ้าย
ให้อาหารกับนี่ครับหลักๆเป็นหญ้า ให้บามือกับอาหารกับหัวอาหารเท่าครับนี่หญ้า
อืม
หญ้าหวานเท่านี้ละ
หญ้าหวานครับ
อาหารก็ให้โปรตีนสิบหกเปอร์เซ็นต์
อืม
สิบหกเปอร์เซ็นต์ก็พอแล้วครับไม่ต้องไปให้หลายดอกสิบหกเปอร์เซ็นต์ก็คักแล้ว
อืม
อาหาร
เราให้อิหยังเสริมบ่ เรา เราให้ส่ำนี้แม่นบ่ครับ
มีแต่หญ้าเนี่ยครับมีอ้อยมีมันมีหยังเข้าก็ให้ไป
อืม
ค่ากับหัวอาหารเข้าไปเพราะว่าต้นทุนมันนี่สูงโพดคันเข้าบ่ให้ หญ้าให้อิหยังไปจังซี่
อืม
หัวอาหารเขามันแพงครับฮู้ๆกันอยู่ตอนนี้ก็ได้
<laughs>
อาหารแพงคัก
อืม พี่น้องเลี้ยงหนูก็สิรู้จักดีครับ หัวอาหารครับ
แม่นหัวอาหารแพงแห้ง
อิหยังที่ลดได้เราก็ต้องลด
แม่นครับ
แต่ว่าคุณภาพเราก็ยังส่ำเก่า
คือเก่าครับคือเก่าเลี้ยงคือเก่าความสะอาดเท่ากับเฮ็ดให้คือเก่า
ครับผม
ไม่ต้องห่วง
บัดนี้ระบบการจัดการบ่อเราเฮ็ดจั่งใดอ้าย แบบบ่ให้มีกลิ่น บ่ให้หนูแบบบ่เครียดบ่หยัง เรา มีวิธีการจัดการมีเคล็ดลับบ่ครับ
ก็ อืมบ่บ่มีบ่มีเคล็ดลับคือเพิ่นดอก
อืม
อาจสิไปเฮ็ดบ่ให้หนูบ่ เครียดบ่หยังก็ กหนูขุนน่ะก็เป็นเฮ็ดบ่อต่อแล่นเข้าหากันได้
อืม
ผมก็ว่ามันน่ะน่าจะลดการบ่เครียดของมันได้แล้ว เราเฮ็ดมาเบิ่งแล้วมันทรงใหญ่ไว
อา
หนูอะทรงใหญ่ไว อืมพอแยกนี่เขาก็แยกเพศ ผู้แม่แยกออกเลี้ยงคนละอ่างเลย
อืม อันนี้คือถ้า ถ้าเราสิขุน
แม่นครับ ผมว่ามันใหญ่ไวกว่ากัน
ถ้าเราสิ อืม
เท่าที่เฮ็ดมานะผมก็บ่ได้หลายอ่างดอกแต่ว่าก็ กำลังขยายออกไปเรื่อย
อืม
ๆก็ยังเลี้ยงอยู่คือเก่าหั่นล่ะ คนก็ว่าสู่ค่าอาหารบ่ไหวก็เซาเลี้ยงกันไปหลายคน
ครับ
อันนี้ แต่ว่าก็ยังเลี้ยงคือเก่าเพราะว่าเราก็หาวิธีลดต้นทุนเอา โอ้
ก็มี ซุมหญ้าหวาน ซุมนี้มันก็มีโปรตีนใน
แม่นแม่นครับแม่น
ในตัวของมันเอง เราก็สามารถที่สิลดได้
แม่นครับในมื้อมื้อหนึ่งเราบ่ให้อาหารก็ได้เดะคันเรามีหญ้าหวานเพียงพอที่จะให้มันในมื้อหนึ่ง
อืม
ครับ ปลูกถิ้มไว้อ้อมเรือนอยู่นี่ล่ะหญ้าก็ได้
โอ้ หลายแล้ว จักบ่อครับอยู่นี่
มีหกสิบครับ
หกสิบบ่อครับ ฟาร์มอ้ายครับ ฟาร์มตัวอย่างผม ผมก็มาเอาพันธุ์นำอ้ายนี่ล่ะครับ ไปเลี้ยงตอนแรก นี่คือ บ่อขุนบ่อ้าย
นี่บ่ขุนครับอยู่เนาะเบิ่งบ่ขุน
โอ้
ก็ มันจังบ่เครียดเนาะผมก็บ่ฮู้ว่ามัน จั่งใดดอกก็ลองเฮ็ดเล่นไป
อืม สามบ่อ
ตามบ่ต่อหากัน
โอ้ พู้นน่ะ
หนู ตอนนี้ก็หนูสองเดือน อีกเดือนหนึงก็พอจับขายครับนี่หนูรุ่นนี้
โอ้ สองเดือนได้ส่ำนี้นี่ถือว่าใหญ่อยู่เดะครับ
ครับ ครับใหญ่ใหญ่อ้วนดี
สามขีดไป สามขีดแล้วเดะ
สามขีดพอดี
แม่น
รุ่นนี้
สิสามขีด
เดือนหนึงก็สิเป็นสี่ห้าขีดพุ่นละ
สามบ่อ ต่อกันเลยครับ
กำลังเฮ็ดไปเรื่อยๆ
สามบ่อนี่เราจักตัวครับ
ตอนนี้ผมใส่อยู่ประมาณ กะ มันบ่บ่แน่นอนบ่ตายตัวแล้วแต่คนแต่ละคนเพิ่นก็ใส่
อืม
อ่างละบ่อละ เฉลี่ยแล้วก็สิบ่อละหกเจ็ดตัวใหญ่ไว
ครับ อา
แต่ของผมเลี้ยงอยู่นี่คือยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดตัว
ยี่สิบเจ็ดตัว
เนี่ย อ่างละเก้า
เฉลี่ยก็ประมาณอ่างละเก้าตัว
เนี่ย อ่างละเก้า มันก็โอเคอยู่ ลองเฮ็ดเบิ่งแล้วแต่ว่าอาหารเราก็ต้องถึงนำ
อืม ครับ
ขึ้นอยู่กับอาหาร
อาหารนี่เรา เราใส่ซุ ซุบ่อบ่ครับ
แม่นครับใส่ผมใส่ให้ซุบ่ล่ะ
อ๋อ นี่ครับ
ก็ตัว
อาหาร
เนี่ยนี่เขาก็เอาตามที่เขามีล่ะครับหาแนวแนวใส่อาหารมันก็ได้ก็ไม่ไปอิงตายตัวสวยสวยงามเมื่อเพิ่นดอก
อืม
เขาก็เลี้ยง
จุดประสงค์คือใส่ได้
ใส่ได้ครับเลี้ยงใส่ได้
แล้วก็กินได้
<laughs> ใส่ได้กินได้
<chuckles> อืม นี่ล่ะคือจุดประสงค์เรา
ครับ
ครับ
พออ้อยรถข้างทางบ่ได้เด้
<chuckles> เอาเลยเดะติ <chuckles> เออ
<laughs> เรียกเอาเลยเด้พออ้อยรถข้างทางซุมมันสำปะหลังซุมเพิ่นแก่ไปขายรถข้างทางนี่
อืม
ไม่ผ่านบ่ได้เด้
ผ่านมาได้ เอาอย่างเดียว
เอาอย่างเดียว
นี่ครับ นี่ก็เป็นอีก ชุดหนึ่ง เอิ้นเป็นชุดนะอ้าย
นั่นน่ะ เออมันชุดนี่ต้องหากันสามบ่
นี่อีกชุดหนึ่ง นี่ครับ ก็ เจาะอ่างแล้วก็เอาท่อ พี วี ซี ครับมาใส่คั่นไว้ เพื่อที่ให้มันแล่นหากัน
นี่ครับ
ก็สิเป็นประมาณนี้ครับ ระบบน้ำก็เป็น
น้ำขวดธรรมดา
ขวดคือเก่า
เนี่ยขวดคือเก่า บางคนมันก็ต่อต่อต่อหยังแต่ว่าก็
แต่ว่าผมว่าจั่งซี้ดีเดะเนาะ ผมว่าจั่งซี้ดี เพราะว่าหนูมันบ่เล่นน้ำแหมผมว่า
แม่น
หนูมันบ่จกน้ำ
ก็ดีอยู่แล้วแต่ผู้มัก ก็ประมาณนี้
หกสิบบ่อครับ ใช้ระยะเวลาโดนปานใดอ้าย ฮอดหกสิบบ่อนี่
หกสิบบ่อที่จริงแล้วผมเลี้ยงหนูได้สามปี
อืม
แต่ว่าคันสิเอาอีหลีนี่ ปีหนึ่งนี่ก็ได้แล้ว
เอาแบบจริงจังเนาะ
แม่นถ้าเราบ่ขายเด้อืม
<laughs>
อันนี้คันซ่าบ่ขายนี่ โอ้มีจักเป็นพันบ่อพุ่นล่ะอืม
อืม แต่เราก็ต้องขายเพื่อที่ได้ต้อง
แม่น
เอาทุนมาหมุนกันไป
แม่น
ค่อยค่อยขยายกันไป โอ้ สวยงามเลยครับ บ่อต้นแบบเลย ผมก็ก่อนผมสิเลี้ยงหนูผมก็มาเบิ่งนำอ้ายนี่ล่ะครับ โอ้ อิหยังน้อครับนี่ อิหยังนี่อ้าย
ใช่
นี่แหล้ว
โอ้ยแป้ง
อืม
แป้งหมาเวลาผมทำความสะอาดแล้วผมก็เลย เอาใส่นะ
อืม โรยแม่นบ่ครับ
ห้อยห้อยพื้นไว้
อืม
กันแมงกันมดกันมัดกันหยังไง
อืม
ครับ
โอ้ อย่างดี ฝาก็เจาะระบายอากาศ
อือฮึ
อย่างดีครับ
เฮ็ดบ่คือหมู่ดอก
แต่ก็ดีอยู่แม่นบ่อ้าย
มันก็ถามว่าดีบ่แบบนี้บ่บ่ดีเท่าเพิ่นเอาไปเฮ็ดกรงใส่เด้
ได้ผลอยู่ อันน่ะ
ของเพิ่นเพิ่นนั่นปาดออกแล้วเอากรงมาใส่อะตะข่ายมาใส่อะเพราะว่ามันระบายบ่ทันซุมนี้
อืม
ต้องให้เป็นกรงสิระบายทันกว่าดีกว่า อันนี้ก็อยากมีกลิ่นนิดๆแต่ก็บ่ถึงกับแพงดอกครับนี่
ว่าเราทำความสะอาดเรื่อยเรื่อยอยู่เนาะ
โอเค แม่นแม่นทำความสะอาดเรื่อยๆ
อืม นี่ล่ะครับ ก็ประมาณนี้ล่ะครับ ผู้ใดสนใจก็เข้ามาเรียนรู้นำอ้ายได้ เดี๋ยวผมสิ เอาที่อยู่ของฟาร์มอ้าย ไว้ให้ครับ อยู่จังหวัดขอนแก่นนี้เรานี่ล่ะครับ ผู้ใดสนใจ อยากได้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์หนูก็ หรือ มือใหม่หัดเลี้ยงก็ลองเข้ามา อ่า หาคำปรึกษานำอ้ายเพิ่นได้ เดี๋ยวผมสิเอาที่อยู่เอา เบอร์โทรไว้ให้ครับ นี่ผมก็สิมาเอาพันธุ์นำเพิ่นเดะนี่ เอามาเอา หนูนำเพิ่น ของผมก็บ่พอขาย อันนี้ก็มาขอแบ่งนำอ้าย นี่ครับ โอ้ อย่างงามเลยครับ นี่ครับ จับหนู จับบ่
ราคาใส่กันไป แต่อ้วนดีดอก
มีตัวใหญ่ให้บ่จักตัวสองตัวบ่
นี่ตัวหนึ่งเนาะ
เอาตัวหนึ่งก็ได้
ตัวโล่เดียว
ครับ
เออมาลองเลย ไปไป มีสิใส่งามกว่าอยู่ เป็นเดี๋ยว เสื่องเลย เขาเสียวไปเสื่องไปยังกระไดที่กัน เพราะว่าตอนนี้มันเพิ่งเสื่องในสามหุ่นสี่หุ่นนี่แหละ
พ่อพันธุ์ตัวนี้
แม่นก็บ่เชื่องนี่ดอก เพราะว่ามันเป็นหนูที่แบบ
อืม
หนูรู้ว่าก็นั่นล่ะแต่ว่ามันแห้งอัน
เออ
มันตัวบ่ใหญ่ไหม
อืม
เขาว่าสิขายนั่นล่ะเอาฟังกัน ที่เราว่าสิขายแปดกิโลล่ะ ไม่ว่าเอาแนวเขาเทียนแนวมันใหญ่เขาเทียนมันใหญ่ไป ลองฟัง โลนึง
โล
ว่า
โลหนึ่งพอดี
เออ
นี่ละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคิดว่ามัน เออ
โอ้
ที่แนวมาก่อนก็ตัด
นี่นะครับมาเอาหนูครับนำอ้ายนี่ก็ได้หนูไว้แล้วนี่สิกลับแล้ว ได้หนูไปหกโลครับ นี่ ไปส่งต่ออ้ายเพิ่นแบ่งปันให้ อันจั่งใดผู้ใดสนใจเลี้ยงหนูก็ อยากสอบถามอิหยังก็เข้ามาหาอ้ายได้เดี๋ยวผมสิปัก หมุดไว้ เดี๋ยวผมสิปักหมุดไว้ก็ผู้ใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับมื้อนี้วิถีพงทอนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ